ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆหลับตาเบาๆพอสบายๆผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้รู้สึกสบายสบายผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลยแล้วก็ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งให้ใจไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรังในสิ่งภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งในช่วงที่เราจะหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนี้นะจ๊ะ้วก็ทรมจางเราเนีให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสให้ใจใสๆ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆที่ศูนย์กลางคายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะหรือสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น นำมาเคงให้ตึงจากสะดือทะลไปข้างหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นคาคาบาทจุดตัดจะเล็กทกับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะให้นำใจมาหยุดนิ่งนงินุ่มนุ่มหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นราประสงค์ไถพระองค์ม่ท้วนใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนที่เดียวยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือตั้งแต่เป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเปลี่ยนสภาวะตรงนี้เนี่ยจากระดับจิตของปุถุชนที่ยังมีกิเลสหนาปัญญาหยายยบไปสู่สภาวะของผู้ที่หมดจากกิเลสอสาาวะทั้งหลายเนี่ยท่านทำโดยนำใจมาหยุดนิ่งนิ่งนุงน่มๆอ,อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ที่เดียวแล้วก็ ใจหยุดอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้ไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะใจหยุดนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในจิตก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ของดวงจิตเป็นดวงใสใส บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้อย่างเล็กกขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางกขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ขนาดพระทิตยาเที่ยงวันใสบริสุทธิ์อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆใสบ้าง เหมือนกระจกใสๆบ้างหรือเหมือนเพชรใสๆบ้างจะใสบริสุทธิ์สว่างเหมือนดวงอาทิตยามเที่ยงวันแต่ว่าใสเย,ย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็งมาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่ไม่อาจ,จเอาอะไรมาเทียบได้บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เมือ่อใจหยุดนิ่งไม,ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียว,ไม,ยวไม่รัง้งในเรื่องอะไรทั้งสิ้นนิ่งอย่างเดียวก็จะบังเกิดธรรมดวงแรกที่เรียกว่าปฐมมุมมักหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นดวงใสๆจะปฏิบัติทำจเจริญสมาทิภาวนาแบบไหนก็ตามถ้ายังไม่ได้เห็นดวงอย่างนี้หรือยังไม่เข้าถึงดวงอย่างนี้นก็แปลว่าหนทางเบื้องหน้าที่เราจะไปนั้นะยังไปไม่ได้ จะต้องด้ดวงใสๆอย่างนี้ก่อนเป็นเบื้องต้นที่เรียกว่าปฐมมรรคต้นทางไปสู่อายตนาฏิพรที่จะไปขจัดกิเลสอสวะทั้งหลายที่หุ้มเป็นชั้นยัน,ช,นชั้นเข้าไปนะให้หมดสิ้นเห็นธรรมดวงนี้เมื่อไหร่ไม่ช้าก็จะเห็นกายของพระธถาคตเจ้า คือกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วซึ่งเป็นกายภายในที่ซนซ้อนกันอยู่ข้างในเป็นกายที่สวยงามมากในลักษณะมหาบุรคุบทุกันทุกประการเกศดอกบัวตูมตั้งอยู่เป็นจอมกำมอมบนประเสียนที่ เลียงลาไปด้วยเส้นประสกหรือเส้นผมที่คดเวียนเป็นทักษสนาวัดต,ตามเข็มนาฬิกาในอริยบทของสมาธิอยู่บนแผ่นจานะกลมกลมเป็นวงเวียนอย่างนั้นใสเกินความใสได้แดงสิน้นอย่างน้อยก็เหมือนลตันลตนะลัตนชาติในเมืองมนุษย์ อินที่มีค่าที่ใสๆแต่มันยิ่งกว่านั้นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเนี่ยที่ใสเป็นแก้วเป็นรัตณนะอย่างนี้เขาเรียกว่าพุทธลัตนะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราเพราะในกลางกายของท่านนั้นไม่มีความทุกข์เลยเมื่อเขถึงดวงนี้ได้เขาจะดับทุกข์ได้ มีแต่ความสุขอย่างเดียวที่ยังยืนเป็นอมตะกายนี้แหละคือกายที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้ในกลางกายท่านก็มีธรรมรรตนะเป็นดวงธรรมใสๆเป็นคลังแห่งความรู้ความรู้อันบริสุทธิ์เป็นความรู้ที่แท้จริง จะอยู่ภายในกลางกายท่านเรียกว่าธรรมรรตนะเพราะใสเป็นแก้วในกลางธรรมรรตนะก็จะมีกายธรทรีดซ้อนอยู่ภายในเป็นผู้รักษาธรรมรัตนะเอาไว้เรียกว่าสังฆรัตนะซ้อนอยู่ภายในพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆร,ร,รัตนะส,ตนะสามอย่างนี้ คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเราและของสรรพสัตว์ทั้งหลายเรียกว่าพรรัตนตรตรที่อยู่ภายในตัวที่ขอถึงไตรสรณะคุมหมายถึงสามอย่างนี้ที่อยู่ภายในตัวที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกมีทุกข์ก็พึ่งทันได พราะท่านไม่มีทุกข์มีแต่สุขล้วนๆแล้วก็มีอนุภาพอันนนั้นไม่มีประมาณควรในการระลึกถึงนึกถึงท่านเห็นท่านอยู่ตลอดเวลาตั้งนอนยืนเดินเนี่ยความทุกข์ก็ดับไปมีแต่สุขล้วนๆน,นั่งเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุขเหมือนอดีตพระราชาพระองค์หนึ่งในสมัยพุทธกาล คือพระมาก,กับปินนะตอนเป็นพระราชาก็ไม่ได้มีความสุขอะไรแต่พอออกบวชปฏิบัติธรรมบำเป็นสมณธรรมเข้าถึงรัตะนะทั้งสามนี้ภายในกายของพระองค์ท่านท่านก็เปลงอุทานในทุกคนต้องแห่งว่าสุขจังเลยสุขจริงหนอตอนเป็นพระราชาย,ยังไม่สุขอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จัก คำว,ว่าความสุขด้วยเพราะฉะนั้นนี่เมื่อเขาถึงสามอย่างนี้แล้วท่านจึงจมีความสุขมากแล้ว,ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่รัตนะทั้งสามนี้เองจึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงเป็นชาวพุทธต้องเข้ามาถึงตรงนี้ให้ได้ต้องนำใจให้แล่นมาถึงตรงนี้ ใจี่แล่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคำมันลนะเพราะนั้นเราจะได้ยินโดนคุค้นเคยไว้ไตสรันคมคมหรือคำมันะแปลว่าแล่นมาถึงหรือหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด้วใจก็เคลื่อนกับมาสู่ภายในจนเขาถึงลัตนะทั้งสามอย่างนี้จึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเป็นอุบาสกปฏิสิทาที่แท้จริง ที่แปลว่าผู้เข้าไปนั่งไกลวรรทัณไตรวิจัยแลแล่นมาถึงตรงนี้ได้แม้อยู่ในเพศขเรือหัดเมื่ออยู่ในเพศกระหายก็เป็นวาสกปัสิกาถ้าจะเป็นพระเป็นเนนถ้าเข้าถึงตรงนี้ได้ก็เป็นพระแท้เนี่ยนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ นอกนั้นไม่ใช่ชีวิตที่ผ่านานมาของมนุษย์มีแต่เรื่องทำมาหากินทำมาค้าขายมีขึ้นมีลงอะไรกันไปอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้พบที่พึ่งที่ลึกหรือความสุขที่แท้จริงเลยแม้แต่นิดเดียวเจอแต่ความเพลินกับความเพลียหมดไปวันๆนหนึ่งแค่กระลบทุกข มีทุกมากหาเรื่องเป็นพลินกลบทุกแล้วก็มีความเพลียตกค้างมีปัญหาที่ต้องสะสางทั้งร่างกายจิตใจสิ่งแวดล้อมทั้งหมดต้องหยุดนิ่งอย่างนี้แหละจึงจะเข้าถึงหน่อยเลื่องที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ป้าหมายที่แท้จริงก็คือการเข้าถึงรัตนะทั้งสามนี่แหละ ซึ่งเป็นสิ่งที่พยามารกลัวนักกลัวนากลัวมนุษย์จะเข้าถึงลัทธนาทั้งสามภายในและจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตถ้ารู้เรื่องราวอย่างนี้แล้วแล้ว,ลวก็เขาก็จะปกครองไม่ได้จะเอามนุษย์มาเป็นบาวเป็นทา่าของเขาไม่ได้จะขังมนุษย์ไว้ในภพสามไม่ได้ในวัฏฏะสงสารไม่ได้ ยันมีวิธีทางเดียวตอนนั้นเมื่อเขาไม่อยากให้มนุษย์ใจหยุดนิ่งก็ก็ต้องสร้างความอยากให้มนุษย์เกิดขึ้นอยากได้อยากมีอยากเป็นที่ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าสมุทัยสมุทัยเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์คือทำตรงกันข้ามกับของฝ่ายพระฝ่ายบุญพระใจต้องหยุดนิ่ง จึงจะหลุดพ้นจากการบังคับบัญชาของเขาได้และก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงที่พึื้องรื่ลึกที่แท้จริงได้ส่วนของพยามายเขาทำตรงนข้ามต้องให้มีความทยานอยากเพราะนั้นเวลาเระสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสีถ้าจะอธิบายเป็นแบบบ้าน,านคือทุกทั้งหลายนี่ เกิดขึ้นเพราะสมุทไทยคือความอยากจะดับทุกข์ได้ต้องหยุดนิโหลดาแปลว่าหยุดนิ่งแปลว่าหยุดแปลว่านิ่งคือใจหยุดนิ่งหรือแปลว่าดับก็ได้แต่คำเดิมแปลว่าหยุดนิ่งแล้วมักก็เกิดเป็นดวงใสๆดังกล่าวตั้งแต่เบื้องต้นพอม,มักพอเห็นทางก็นิ่งอย่างเดียวเรื่อยไป จนกระทั่งบรรล,ลุมรคนิพพานเพราะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี่นะลูกนะให้แตะใจไว้เบาๆบาทส่วนกลางกายฐานที่จิตจิตนิ่งๆนุ่มๆเราจะำกำหนดเครื่องหมายหรือแลนด์มาร์คที่หยุดของใจเราี่ศสนย์กลางกายฐานที่จด็ดเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งก็ได้ นั่กเป็นของใสๆเป็นดงแก้วก็ได้ของกลมๆใสๆเราจะได้เป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอะไรก็ได้ชอบอย่างไหนถนัดอย่างไหนแล้วก็เอาอย่างนั้นแต่ต้องนึกอย่างเบาๆสบายๆ้อมกับละครใจให้หยุดนิ่งในบริกรมรมภาวนาในใจ เบาๆโดยเสียงคำภาวนาเนี่ยดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะไม่ใช่ที่สมองเนะดังออกมาจากในกลางท้องเหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาณมากลันจิตกลั่นใจของเราให้ใสใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ จนเห็นความบริสุทธิ์ได้ได้บปบรกิกรรมภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังกี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะจนกว่าใจจะหยุดนี่นะจ๊ะเวลาที่เหลืออยู่นี้ก็ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ